Hello hola มิงกะลาบา สบายดีสวัสดีสวัสดีครับ ก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ และ เอฟ ซี นะครับ มิตรรักแฟนเกมทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้โซไซเบอร์นะครับแหมต้องบอกได้เลยว่าหลายวันเลยที่ไม่ได้เล่น Free Fire จนสกาเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสกาแจ็คกี้หรือว่าเจ้าแจ็คกี้นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างไงแจ็คแจ็คสเปโร่นะครับชื่อมันก็แบบเราไม่ต้องพูดอะไรนะครับผมสุ่มไปเลยนะครับผมเออนะไอเรามันก็ต้องสุ่มอยู่แล้วนะครับผม <laughs> จัดไปเลยนะครับผมมานะสกามันก็สวยซะด้วยนะครับเพชรเราก็น้อยอยู่ด้วยนะ ดอกแรกก็เกลือซะเลยนะ <laughs> อย่างเอานะครับผมโอ้โหโคตรจะเกลือโอ้โหแล้วนี่ได้อันละห้าอันสิบอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเสียไปสักเท่าไหร่นะรอบแรกเจ็ดสิบห้านะครับรอบสองนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนี้นะครับออกไม่ออกนะครับมีแวว <laughs> มีแววให้แลกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ของใครนี่ออกหรือว่าได้แลกกันบ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับหรือว่าใครได้หรือไม่ได้นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่โก้จะเอาตัวนี้แหละนะครับไปเปรียบเทียบกับสกาตัวอื่นๆที่มีทั้งหมดนะครับมาดูว่าเฮ้ยตัวเจ๋งๆเนี่ยนะครับมันเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับผมเออมันได้หรือเปล่ามันได้เปล่านะฮะวันนี้มันน่าจะสุ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าออกยากออกง่ายอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมโอเคครับรอบสองนะฮะเอ้ยไม่ใช่รอบสองดีรอบสามนะครับ รอบสามนะครับไม่มีแววทีท่าเลยไม่มีธงไม่มีท่าไม่มีทีท่าให้เจอได้เลยนะครับผมโอ้โห ดูทรงดูทรงโอ้โหดูครับผม ไม่ไหวนะครับแบบนี้นี่บอกได้เลยว่า เกลือเต็มลังเต็มบ้านนะครับตอนนี้เต็มงานนะครับเทเข้ามาหน้ารถนะครับแบบหนึ่งสิบห้าก็ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้เราไปที่รอบที่สี่เข้าไปแล้วนะครับอืมรอบที่สี่เข้าไปแล้วไหวไหมเนี่ยรอบที่สี่แล้ว <laughs> โอ้โหเจ็บปวดและรวดร้าวนะฮะ รอบที่สี่เนี่ยไหวไม่ไหวครับอือหือออกมาคือถ้ามันออกสักอันละห้าหกสิบอันนี้ไม่ว่าเลยนะคือแบบรัวๆเลยนะตอนนี้จากสามหนึ่งเจ็ดนะครับยังเหลือสามหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ไปเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะครับโดยประมาณเนี่ย <laughs> โอเคมันจะมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับที่สำคัญคือเจ้าแจ็คกี้ตัวนี้นะครับ จี เอ็ม ยังเขาเรียกว่ายังไงอะยังไม่เปิดโทเค็นในขายนะครับทำให้แบบเราไม่รู้อ่า status ไม่ใช่ status ดิทุย ability ของมันนะครับหรือว่าความสามารถพิเศษของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยแล้วกันใครอยากได้ท่ามั่งโอ้โหท่าตั้งหนึ่งร้อยเลยเหรอหนึ่งร้อยเลยเหรอโอเคครับเราเอาแค่ตัวสกาวได้ <laughs> ไม่ต้องเอาท่าได้โอเคไป let's go ครับผม แสุ่มไปรัวๆครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใช้กี่เพชรนะครับหรือว่าผมดวงดีนะครับเฮ้ยดวงดีหรือดวงเสียนะครับเดี๋ยวเรามาดูโอ้โหได้สองคูณสิบคูณสองอะไรวะเนี่ย เปิดกันรัวๆแล้วยังไม่ได้อะไร โอเค ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อ let's go อือหือดูทรงดูทรงดูทรงง่ายๆเรียบๆง่ายๆเรียบๆครับผมไม่มีอะไรมา <laughs> เกลือล้วน เกลือล้วนๆเลยนะครับไม่มีอะไรผสมนะครับไม่มีเต้าเจี้ยวไม่มีน้ำตาลนะไม่มีเส้นหมี่เส้นเหลืองนะ เกลือล้วนๆยกชามครับผมจังหวะนี้ ใกล้ได้แลกแล้วครับขาดอีกแปดอันผมว่าก็ได้แลกแล้วแหละไม่น่าออกนะใครสุ่มออกบ้างช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ <laughs> และใช้กี่เพชรนะครับโอเคน้องๆคิดว่ายังไงนะครับสำหรับสกาตัวนี้นะครับเดี๋ยวแลกมาแล้วนะครับมันจะดีกว่าสกาตัวอื่นหรือเปล่าและน้องๆมี skin สกาลั่นสองกันกี่ skin นะครับโอเคแลกมาเรียบร้อยนะครับนี่ Monster Attack นะครับเจ้าแจ็คกี้โอ้โห พันลุงเวลพันพันเจ็ดร้อยกว่าเพชรนะฮะโอเคครับผมไม่ไม่น่าจะพันเจ็ดร้อยนะน่าจะเป็น สองพันสองร้อยวะเมื่อกี้นะครับเออเพราะว่าเราทีแรกเรามีหนึ่งเจ็ดไงตอนนี้ยังเหลือศูนย์ห้าเออนะเนี่ย สองพันสองร้อยนะครับ โอเคครับผมเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับอ่าสำหรับสกาตัวนี้ก็บวกอัตราในการยิงนะครับบวกแม่นยำนะครับแล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแอบเสียใจนิดนึงนะครับตรงบวกแม่นยำเนี่ยทำไมไม่บวก damage นะ <laughs> เออนะฮะนิดนึงนะครับมันเหมือนแบบ มันยังไม่สุดตรงไม่บวก damage หรือเจาะเกราะหรือเปล่านะครับแล้วมาดูตัวฉลามนะครับบวกอัตราการยิงบวก damage หนึ่งและลบ reload นะครับแต่มันก็ยัง reload ช้านะนะครับอ่านะครับแต่ถามว่ามันเจาะเกราะด้วยไหม ability มันคือทำลายเกราะและหมวกนะและตัวนี้นะครับ ability นี่ยังไม่เฉลยนะครับเพราะว่าตัวโทเค็นเนี่ยพี่โก้ยังยังยังไม่ได้รับเลยนะเออนะไม่รู้ว่าหาจากตรงไหนใครรู้บอกทีแล้วกันหรือว่า จี เอ็ม ลืมเอาเข้ามาอีกตัวเนี่ยเป็นสกาไททันนะครับบวกอัตราในการยิงสองบวก damage และลบ magazine อันนี้โคตรดีนะครับโคตรได้โคตรดีนะครับระหว่างตัวนี้นะจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเด่นตรงมี ability พิเศษเลยนะผมว่าที่แบบมันเหนือกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหนือกว่าตัวสกาไททันน่ะจริงๆคือแบบไม่เหนือกว่าสกาไททันเลยนะถ้าไม่มีพลังพิเศษนะครับตัวนี้เอาง่ายๆคือถ้าวัดกันแบบไม่ใส่หมวกไม่ใส่เกราะเนี่ยตัวนี้นะครับผมกากกว่า <laughs> อย่าเรียกว่ากากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดราม่าไปอีกนะครับก็คือสกาไททันมันจะดีกว่าแต่มันมี ability พิเศษนี่แหละนะครับเสริมเข้ามาโอเคครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น Haven Warrior เนี่ยครับบวกอัตราในการยิงสองเจาะเกราะและก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่บอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยดีมากเลยไม่รู้ทำไม status มันถึงดีนะครับผมทั้งที่แบบเป็นสกาธรรมดาธรรมดา <laughs> ได้ง่ายๆมาตัวหนึ่งนะครับและตัวนี้นะครับบวกอัตราในการยิงสองนะครับบวกระยะหนึ่งลบแม่นยำนะครับเอ๊ะยังไงนะ <laughs> ยังไงนะครับเออนะฮะลบแม่นยำแล้วก็บวกระยะ <laughs> มันเหมือนแบบศูนย์เปล่าเลยหรือเปล่าโอเคครับ ต่อไปก็มาดูตัวนี้นะครับอ่าสีชมพูบวกอัตราในการยิงบวก damage ลบระยะซึ่งฮิตมากๆเมื่อก่อนนะครับจัดเป็นหนึ่งในสี่สกาที่ดีนะครับโคตรๆเหมือนกันนะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวไปดูสายเขียวสายฟรีกันบ้างดีกว่านะ แต่ <laughs> จริงๆสายเขียวสายฟรีนี่คือแบบ เอ่อเอ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดเลย <laughs> ไม่ได้บวกอัตราในการยิงเนี่ยครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าตอนนั้นเป็น top gamer ใช่ป่ะนะครับอ๋อ จี เอ็ม แจกมานะครับโอเคที่เหลือมัน เนี่ยก็มีบวกอัตราในการยิงหนึ่งตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะได้มาไม่ยากนะครับที่เหลือก็แบบ หมดแล้วนะครับอ่า สำหรับพี่โก้นะครับอ่าสกานะครับผมที่บวกอัตราในการยิงที่น่าสนใจที่สุดนะครับมีอยู่สี่ตัวก็คือสีชมพูนี้นะครับถ้าใครที่แบบงบไม่เยอะอะไรแบบนี้เนี่ยได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอา ability พิเศษนะครับอาจจะไปเอาจากตัวละครก็ได้ที่เราใส่บวก attack อะไรแบบนี้มาหนึ่งนะนะครับก็ถือว่าแบบออกมาเยอะแล้วอะนะครับคิวบิตตัวนี้โอเค ต่อมาตัวนี้ตัวนี้ก็ ไม่ยากเหมือนกันนะครับผมมานะฮะตัวนี้เนี่ยก็ ก็ถือว่าติดหนึ่งในสี่เลยแหละนะครับตัวสีชมพูและก็ตัวนี้นะติดหนึ่งในสี่เพราะว่ามันเจาะเกาะและก็ลบเคลื่อนที่นะครับและไททันเนี่ยติดหนึ่งในสามเลยนะครับส่วน monster เดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่าว่ายังไงครับ damage เรื่อง damage ก่อนเลยอ่า damage แบบไม่อัปเกรดนะครับยิงตัวสามสิบหัวหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับแบบจังๆนะครับเท้าเท้าต่อมาเดี๋ยวนี้มี damage เท้าด้วยนะยี่สิบสองโอ้โหและเดี๋ยวเรามาดูไททันกันนะครับผมมานะไททันกันบ้างนะอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคือตัวใหม่แต่ว่าอัปเกรดตัวเก่านะครับผมแบบไม่ใช่ไททันดิอะไรอะเขาเรียกปลาฉลามเหรอเออนะฮะฉลามแดงอะเออโอเควัดกันกับฉลามแดงตัวนี้นะครับผมว่ายังไงนะมาดูครับแต่นี้อัปเกรดแล้วนะเป็นสามสิบสองนะครับอย่างเอา โอเคครับผม อย่างเอาอะโอเคครับหัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกโอ้โห คิดดูเอาเองครับผมว่าตัวไหนดีกว่ากันสุ่มหรือไม่สุ่มนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม